ครับ เพราะนี้เขาบอกว่าเป็นพื้นเป็นแผนที่ที่อาศัย จำนวนประชากรโดยใช้แผนที่ดาวเทียม มาช่วยในการกำหนดบล็อกก็บอกว่าการคำนวณ พื้นที่ที่พี่น้องประชาชนมาในวันที่ ยี่สิบสี่ แบ่งพื้นที่ออกมาเป็น เก้า บล็อก โดยใช้แผนที่ภาพถ่ายทางอากาศเป็นตัวช่วย ก็แสดงว่าท่านมีความรู้เรื่องเรื่อง เรื่องข้อมูลเหล่านี้ในฐานะที่เป็นวิศวกรมาเก่าครับ
เอาละ
อืม
ก็ที่เข้าเรื่องตรงนี้ก็เพื่อจะบอกว่าสิ่งเหล่านี้แหละคือทำให้คุณสุเทพเนี่ย
ครับ
มีความมั่นอกมั่นใจมาก
ครับ
มีความมั่นใจที่จะประกาศร่วมสู้กับพี่น้องอย่างสุดใจขาดดิ้นวันนี้ อย่างเมื่อคืนดูเปิดใจไหม
ครับ คนน้ำตาไหลครับใช่ครับ
เราก็จะเห็นว่า คุณสุเทพพูดต่อหน้า
พระ
หลวงปู่
<laughs> ต่อหน้าพระครับ
พุทธอิสระ
หลวงปู่ครับ
ก็จะทำให้รู้สึกว่ามันออกมาจากหัวใจ สิ่งต่างๆที่คุณสุเทพเคยวางไว้สิ่งที่เราเคยระแวงสงสัยคุณสุเทพมันหายวับไปหมด
ครับ
แรกๆก็เราก็ไม่ค่อยมั่นใจเพราะคุณสุเทพมาจากคาบมาจากนักการเมืองและเป็นนักการเมืองพรรคฝ่ายค้านแน่นอนละ
ครับ
สิ่งเหล่านี้คือจุดอ่อนอันหนึ่งแล้วเราก็มอนคิดไม่เราก็คิดอยู่เหมือนกันว่าเออบางคนคิดเสนอว่าต้องเปลี่ยนม้ากลางศึกอะไรเนี่ยไอ้พวกไอ้บ้าคนหนึ่งเนี่ยผมจำไม่ได้
เปลี่ยน ดอกเตอร์สมเกียรติไม่ต้องรู้นามสกุล
อ่า
มีการมาเสนอว่าควรจะเปลี่ยนผู้นำ
อ่า
อืม
ก็ก็นี่คือภาพที่ออกมาที่ที่ติดมาไอ้เราก็คิดอย่างนั้นพอมาพูดนี้ซ้ำมันมันไม่ตอนตอน
ครับ
ไอ้ตอนนั้นมันเลิกละเลิกที่จะคิดว่าเราต้องเปลี่ยนละ
ครับ ครับ
มันก็ต้องอย่างนี้แหละ แล้วเราก็เห็นว่า คุณสุเทพยอมรับ พวกพี่น้องเรามาก ยอมรับพวกพี่น้องเปิดรับมากแล้วก็
กล้าเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยง
กล้าเข้าไป
อืม
มาร่วม
ครับ
มาร่วมขบวนกับพี่น้องใครก็ได้ที่เข้ามาพร้อมเปิดรับเราก็เหมือนกันเราก็มีความคิดอย่างนั้นใครก็ได้ที่จริงเนี่ย ผมมาพูดในรายการนี้หลายครั้ง
ครับ
สิ่งที่เรามีปัญหามาตลอดก็คือเนี่ย
สามัคคีประชาชนไม่ได้
แล้วเราช
ครับ
ู คำขวัญนี้ตลอดเราก็ต้องการสิ่งเหล่านี้คือคืออย่าไปคิดอะไรจะระหวาดระแวงแล้วก็ห้ามกันตลอด
อืม
เราอยากจะ ให้เกิดดุลยภาพ ของการรวมพลัง
ครับ
ของพี่น้องประชาชนเอาว่า ปรากฏการณ์นี้ถ้าถามว่า มีอะไรเกิดขึ้นในประเทศนี้ทำไมมหาชนมากันเยอะแยะ
ครับ
จนทำให้ผู้นำ แกนนำในการเคลื่อนไหวเนี่ยอย่างคุณสุเทพเนี่ย
ครับ
และอีกหลายๆเวทีเนี่ยมีความมั่นใจขึ้นมา มันก็ต้องบอกว่าผมพูดได้อย่างคำเดียวนะทางด้านวิชาการบางคนอาจจะมีตัวแปรเยอะแยะแต่ผม ผมก็พยายามที่จะฟันธงพยายามขมวดปมสรุปกันง่ายๆก็คือว่า มันเกิดขึ้นบางคนจะไปตีความก็เกิดขึ้นทางทฤษฎีบางคนเพื่อนฝูงผมก็พยายามจะฟุ้งไปเรื่อย
ครับ
เป็นการต่อสู้ระหว่างพวกเสรีนิยมกับอนุรักษ์นิยมชัดเจนอ่า
เออ เออพยายามพยายามอธิบายภาพนี้กับชาวต่างชาติอ่าครับ
อ่า ซึ่งมันไม่ใช่
อืม
ของเรามันไม่ใช่เลยคนละเรื่องเลยคนละทฤษฎีกันทฤษฎีทางรัฐศาสตร์นะ
ครับ
ของเราทฤษฎีทางรัฐศาสตร์เขาของเราก็คือจะใช้หลักของเศรษฐกิจและสังคม
อืมของเขาเป็นทฤษฎีชนชั้นใช่ไหมครับ
ของเขาทฤษฎีจิตวิทยาเขาเรียกใช้ทฤษฎีทางจิตวิทยา
อ๋อครับ ครับ
ก็คือคนมีสองอย่างสองประเภทก็คืออนุรักษ์นิยมกับจิตนิยม
คือคือบล็อกลงไปเลยในความคิดนี้
อเมริกานะอเมริกาไอ้ของเราเนี่ยมันกลุ่มผลประโยชน์มันหลากหลาย
อืม อืม
นะใช้ใช้ทฤษฎีเศรษฐกิจและสังคมวิเคราะห์ช่วงหลังมาเนี่ยเราไม่เราพยายามจะไม่ใช้ตัวนี้ไง เราพยายามไปใช้ตัวแรกเหมือนกันก็คือพยายามจะบล็อกเอาออกกฎหมาย
อืม
จำกัดพรรคเล็กทุนน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมอืม
ในทางพระราชบัญญัติว่าโดยการจัดตั้งพรรคการเมืองเนี่ย
ครับ อืม
นะเราก็อยากจะให้มันมีพรรคเล็กๆอ่ะแต่จริงๆโดยธรรมชาติของเรากลุ่มผลประโยชน์มันเยอะมันต้องมีพรรคมาก พรรคเยอะ อันนี้เป็นธรรมชาติของเราเป็นวัฒนธรรมทางการเมืองของเรานี่ว่าด้วยหลักการทาง แต่พอเราไปบิดเท่านั้นพอต้องการให้มีพรรคเล็กพรรคน้อยๆไม่ต้องการให้พรรคเยอะ
ครับ
ก็ไปล็อกสเปคในพระราชบัญญัติจัดตั้งพรรคการเมืองเสีย
ครับ
ตรงนี้แหละมันไม่เป็นไปสองพรรคอย่างว่า เพราะเลือกทีไรที่ผ่านมาเนี่ยเห็นไหมทั้งทั้งสี่ศูนย์ทั้งห้าศูนย์เลือกทีไรมันก็ออกมาหลายพรรคอ่ะ
ถ้าถ้าอธิบายอย่างนี้มัน
มันไม่มีพรรคเดียว
ครับอธิบายอย่างนี้มันจะเป็นอย่างนี้ไหมครับว่าพอไปบล็อกอย่างนี้ปุ๊บคนที่เป็นคนที่ดีไม่มีทุนเนี่ยหมดโอกาสเลย
มันเพี้ยนไป
ครับ
หมายถึงว่ามันก็เลยกลายเป็นกลายพันธุ์
อืม
กลายพันธุ์มาเป็นยังไงเป็น ทักซิโนมิกไง
เป็นพรรคของ
ทักซิโนมิก
พรรคของเจ้าของเจ้าของพรรค
มันก็มีไอ้พวกกลายพันธุ์ออกมาก็คือต้องส่งเสริมทุนอย่างเต็มที่ไงทุนสามัญออกมาพรรคทุนสามัญใช้ทฤษฎี
เจ้าของทุน ครับ
เอ่อบอยไอการจัดการองค์การก็คือใช้ตรรกะทางการค้ามาใช้ทางการเมืองเนี่ยไอ้พรรคพวกนี้มันเกิดได้เพราะตรงนี้ไง
พังทันทีเลยประเทศชาติ
เพราะไปล็อกสเปคตรงนี้
ครับ
ทีนี้การปฏิรูปทางการเมืองต้องพูดถึงเรื่องนี้ ต้องคุยกันเรื่องนี้ว่าจะมีหลักยังไงอย่าสปัดอย่าอย่าอย่าไปเป๋อย่าเอาทฤษฎีนู้นมานำเข้าเอาทฤษฎีตะวันตกมานำเข้าเราเราควรจะมาบูรณาการใช้
ครับ
ให้ถูกต้องให้มันสอดคล้องกับสภาพสังคมบ้านเรา สังคมบ้านเราอย่างคุณสุเทพก็มีคนมาบิดเบือนตอนอภิปรายไอ้พูดที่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 ราชดำเนินนะ
ครับ
จะเปลี่ยนระบอบการปกครองไอ้พวกนั้นเอาไปขยายผลใหญ่เลยว่าคุณสุเทพจะพูดในเรื่องขยายผลในเรื่องจะเปลี่ยนระบอบการปกครองเป็นสมบูรณาญาสิทธิราช
อืม
มันขยายผลหมดเลย ทั้งทั้งที่มันพูดฟังไม่ชัดคุณบุญเวศคืนนั้นพูดชัดมาก
ครับ
ว่าเราจะต้องเปลี่ยนการปกครองเราจะต้องรักทำให้การปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขอย่างสมบูรณ์แบบ
อืมครับ
เพราะที่ผ่านมามันไม่สมบูรณ์แบบ ไม่สมบูรณ์แบบเพราะว่าจิต รูปการจิตสำนึกของไอ้คนใช้ไอ้โดยเฉพาะไอ้รัฐบาลเนี่ย
อืม
มันไปใช้แบบไม่มีนามสกุล
อืม
ก็มันไม่คำนึงถึงอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
ครับ
มันก็คิดว่ามันต้องกลไกแบบต่างประเทศเขาว่าเป็นระบอบประชาธิปไตยระบอบประชาธิปไตยต้องวิถีทางสภาส่วนน้อยต้องรบรบเสียงว่ามันก็ท่องกันไปเป็นวรรคเป็นเวร
แต่แต่ในความเป็นจริงแม้ว่าจะเป็นประชาธิปไตยไม่มีนามสกุลก็ตาม ในต่างประเทศถ้าเป็นประชาธิปไตยเนี่ยเขาก็ดูแลเสียงข้างน้อยที่ถูกต้อง
ก็ถูก
แม้แม้ว่าจะเป็นบอกว่าเป็นประชาธิปไตยแบบประธานาธิบดีอะไรทั้งหลายเนี่ยเขาก็พยายามสกัดกั้นไม่ให้ทุนเข้าไปครอบงำอยู่ดีเหมือนกัน
ถูก
การคอร์รัปชันการใช้เงินมากที่เรียกว่า money pop เอ่อ politics อ่า
แล้ว แล้วต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่า ไอ้กระบวนการที่จะต้องให้มีการโหวต ลงคะแนนเสียง หรือชนะคัดค้านกันเนี่ย
ครับ
เขาจะใช้เป็นกระบวนการสุดท้าย ที่ไม่ปัญหาไม่สามารถตกลงกันได้
ครับ มันไม่ใช่เป็นวิธีการแรก
ไม่ใช่
ไม่ฟังอะไรเลยแล้วลงเสียงเลยไม่ใช่
ไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่บีบบังคับเห็นตัวเองมีเสียงข้างมากแล้วก็จัด ว่าไปใส่ไปเลยไอ้ตรงนี้เป็นข้อผิดพลาดของเขาเหมือนกันนะ
อืม
ที่พยายามใจร้อน นะตะลีตะลาน จนทำให้กฎหมายนิรโทษกรรมสุดซอยไม่สนใจแล้วกลางซอยก็ไม่ไหนต้นซอยก็ไม่เอามันสุดซอยไปเลยแบบไอ้พวก ไอ้ไอ้ไอ้พวกสายเหี่ยวข้างเขา
อืม
กำลังจะบอกว่าต่อไปเนี่ยมันมีสองสาย นะ ทั้งฝ่ายทั้งฝ่ายนู้นนะ
ครับ
ไอ้สิ่งเหล่านี้แหละทำให้ให้ให้ผู้นำอย่างคุณสุเทพต้องมาคิดว่า
อืม
มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะกินหมูได้ง่ายๆเพราะว่าฝ่ายเขาคุมอำนาจรัฐแล้วก็ต้องไม่ยอม
อืม
นะแล้วก็สมุนค่ารับใช้ของเขาที่ต้องสูญเสียประโยชน์ตามเขาไปด้วยเนี่ย มันเป็นการต่อสู้กันว่าจะมีคนเสียสละเพื่อชาติบ้านเมืองแค่ไหนวันนี้เราต้องประกาศแล้วว่า พี่น้องข้าราชการ
ครับ
คุณจะเสียสละประโยชน์ส่วนตัวได้มากแค่ไหนถ้าคุณตัดกิเลสเสียสละพระจากทักษิณได้แล้วมาอยู่กับประชาชนเนี่ย คุณก็จะเป็นคนที่ได้รับการยกย่องสรรเสริญพี่น้องประชาชนจะไม่ทอดทิ้งคุณ
แสดงว่าณวันนี้ก็คือกลุ่มทุนเนี่ยเข้าไปครอบงำการเมืองสมบูรณ์แบบ
หัวหัวเท่านั้น
และอ๋อ ไม่ไม่ได้ลงไปถึงตัวรากที่เป็นรายละเอียดของระบบแค่ระดับหัวที่ที่มีอำนาจในการสั่งการเท่านั้นเอง
หัวหัวเท่านั้น
ครับ อืม
หัวหัวเท่านั้นอย่าลืม
ครับ
ตอนนี้ปัญหาอยู่เดียว <laughs> เนี่ยเนี่ยผมพูดถึงราชการนะ
ครับ
หัวหัวเท่านั้น ที่เขา ปูนบำเหน็จให้รางวัลต่ออายุ
อืม
ถามว่าไอ้พวกนี้พอได้ดิบได้ดีแล้วถ้ากิเลสจับหนาแล้วเนี่ยถามมันสละทิ้งได้ไหม
เขาจะถือว่าอำนาจที่เขาได้มาเนี่ยได้มาจากทักษิณไม่ใช่ได้มาจากประชาชน
ถูกต้อง
อืม
ก็มีวันนี้เพราะพี่ มึงมึงมึงให้ไง
ครับ
ใช่ไหมก็พูดกันอยู่เป็นสโลแกนเลย
เพราะถ้าอธิบายโดยโดยชาวบ้านไม่งงก็คือ ระบอบทักษิณเนี่ยไม่ใช่ประชาธิปไตย ได้ไหมหรือว่า มันมีประชาธิปไตยอยู่เหมือนกันหรือว่ามันเป็น มหาเผด็จการสมบูรณ์แบบอาจารย์จะจะยังไง
มันใช้เสื้อคลุมประชาธิปไตย
ครับ
รูปแบบของมันนะเสื้อคลุมของมันนะสูตรตัวเนี้ยคือประชาธิปไตย
มีไหล่ทับมีอะไรเรียบร้อยดูเท่ดูดี
แต่เนื้อแท้ของมันเนี่ยมหาโจร
อืม
เนื้อแท้มันเผด็จการ
ครับ
เนื้อแท้มันเหี้ยมโหด
อำมหิต
เท่านั้นเองเราต้องมองให้ออก
ครับ
โจรใส่สูท ผูกเนคไททำมาดีๆนี่เอง
เพราะเพราะตรงนี้ไหมครับที่ทำให้กระบวนการของพี่น้องจำนวนหนึ่งเนี่ยเมื่อมาระดมในคราวนี้ หลายคนก็รู้สึกตาลอยหลายคนก็รู้สึกไม่เต็มใจไม่มีอารมณ์ร่วม เหมือนสมัยก่อนๆระดมจะให้ได้แสนหนึ่งก็ได้แค่หมื่นกว่า
อ๋อหมายถึงพวกฝ่ายนู้น
ครับ
เขาอ้างว่าพี่น้องไม่ว่างติดทำนา
ครับ
แต่ที่จริงแล้วจะว่าอะไรก็แล้วแต่แต่เท่าที่รู้มาว่าเงินออกไปเต็มที่
ครับเต็มจำนวนของงบประมาณ
เต็มจำนวน
อืม
แต่ตอนนี้ก็ไปทะเลาะกันเองล่ะใครอมมั่งใครไม่อมมั่ง
อืม
กำลังเช็คกันอยู่ให้วุ่นเลย
ครับ
แล้วกำลังด่าทอกัน ด่าทอกันอยู่ตอนนี้ว่าไอ้ที่นั่นไม่มาให้เงินไปแล้วทำไมไม่ได้ไอ้นั่นก็บอกว่ามึงไม่จ่ายมาให้สำรองจ่ายก่อนไม่เอาอะไรเงี้ย
แล้วมีการระดมพี่น้องมอเตอร์ไซค์ได้คนละสี่ร้อยได้คนละเท่าไหร่ก็
ก็วันนี้ที่ที่ดินแดง
ครับ
กระทรวงแรงงานนะกระทรวงแรงงาน
ครับ
เผอิญรู้จักกับพี่น้องวินมอเตอร์ไซค์เหล่านั้นผมผม
อาจารย์รู้จักเองเลยอืม
เออผมผมไปเดินไปดูเขาบอก
ครับ
เขาบอกวินหายหมด
ครับ
ไม่ใช่เพราะกลัวพี่น้องประชาชนจะไป บอกมันหายก่อนหน้านั้นนะพอไปนู่นไปเสื้อแดงหมดห้าสี่ร้อยวันละสี่ร้อย
อืม อืม
สี่ร้อยนี่พอมาคิดดูว่าเอาไม่จริงมันสี่ร้อยนี่หักหัวคิวไปแล้ว
อืม แสดงว่าตัวเลขที่มีการบอกว่าคนที่มาเนี่ยได้ต่อคนต่อวันเนี่ยเหมาถัวเฉลี่ย คนละพันบาทต่อวันเนี่ยมีความเป็นไปได้ในตัวเลขนี้
มันมันใช่ใช่
ครับ ซึ่งถ้ารวมอย่างนี้ถ้าเอาคนแสนคนระดมว่าจะคนแสนคน คนละพันบาท ก็แสดงว่าตรงนี้ก็ต้องเป็นร้อยล้าน
ก็ใช่เขาเขาเขาให้มาเขาเป็นเศษเงินเล็กน้อยของเศรษฐี
อืม ครับ
แต่ไอ้เขาไม่ทุ่มออกมาเองมากเขาไม่ทุ่มมากเขาทุ่มเอาแค่เงินภายในประเทศไม่ออกมาจากต่างประเทศ
ครับ
ยังยัง ไอ้เงินก้อนนั้นก็คือเงินที่เขาหวังว่าจะมีที่โทษกรรมได้
ครับ
เขาล่อที่จะให้ตรงนั้นเอาไว้เพื่อการเลือกตั้งนะ
อ๋อเป็นโบนัสจากการถ้าเกิดว่าเอาเงินคืนมาได้ สี่หมื่นหกพัน ล้านบวกดอกเบี้ยด้วยก็จะเอาเงินส่วนเกินๆเนี่ยมาทำให้เกิดกระบวนการจัดตั้งสนับสนุนคนกลุ่มนี้
เป็นรัฐบาลยาวต่อไป
ครับ อืมครับ
ก็คือตรงนั้นพวกพวกผู้แทนก็หวังตรงนั้นมาก
ครับ
หวังเงิน ที่จะได้จากจากก้อนนั้นก็คือเขาไม่เขาเขาไม่ให้มาอยู่แล้ว
แสดงว่าคนที่มีความคิดเป็นอิสระที่มีอุดมการณ์ พอมาทราบกระบวนการเหล่านี้ก็ไม่ไม่มีใจแล้วที่จะมาร่วม ในการชุมนุมลักษณะแบบนี้ คนเหล่านี้อาจจะไม่ได้หวังเงิน
ของผมว่าอยู่ที่การบริหารจัดการ
ด้วยครับ
อยู่ที่การตัดสินใจบริหารจัดการ
แต่ทำไมทำไมพี่น้องถึงมาวันที่ยี่สิบสี่กันเยอะล่ะครับในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งระดมไม่ได้แต่อีกฝ่ายหนึ่งมา
ก็นี่สิ่งที่ตั้งใจพูด
มหาศาลครับ
ที่ต้องฟันธงที่พูดก็คือว่า
ครับ
ผมก็พยายามบอกเมื่อกี้ติดค้างแล้วบอกบอกบอกเหตุสาเหตุเลย
ครับ
มันเกิดอะไรขึ้น ก็ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องเยอะแยะขนาดนี้เราทุกคนมานี้มันมีสองอย่างก็คือว่าพวกที่มาเนี่ยเขาเกลียดทักษิณเกลียดยิ่งลักษณ์
อืม อืม
เกลียดรัฐบาลชุดนี้ไง
ปฏิเสธไม่ได้แล้วถือว่าคน
เขาเกลียดตรงนี้แล้วเขาเทิดทูนในหลวง
อืม
ตรงนี้ชัดเจนไม่ได้เอาท่านมาเป็นคู่ขัดแย้งนะไม่ใช่เอาพระองค์ท่านมาไม่ใช่ไม่เกี่ยว
ครับ
แต่สิ่งเหล่านี้คือสภาพความเป็นจริงเขาเกลียดมึงเขาจึงมา
อืม
มึงก็ยังไม่รู้ตัวอีกบัดนี้เนี่ยเห็นภาพอย่างนั้นคุณจะควรจะไม่ใช่ถอยเฉพาะนิรโทษกรรม มึงต้องถอนตัวก็คือต้อง การทำนิรกรรมถือว่าการทำผิดแล้วการร่างนิรโทษนิรโทษกรรมออกมาจนสุดซอยขนาดนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
ถือว่าแล้วมึงก็ถอยอย่างนี้แล้วมึงก็ถือว่าผิดแล้ว
ครับ แล้วมันจะเป็นน้ำหนักอีกไหมครับที่ศาลรัฐธรรมนูญเองก็ วินิจฉัยชี้ขาดวันที่ยี่สิบมันก็เป็นน้ำหนักโดยชัดเจนว่าการจะใช้เสียงข้างมากตามอำเภอใจเนี่ย โดยขาดนิติรัฐนิติธรรมไม่ได้มันก็เลยทำให้ คนเห็นภาพชัดขึ้น
แล้ว มันนี้หนำซ้ำก็คือดันมาประกาศพร้อมใจกันยกขบวนแห่ขโยงกันไปประกาศไม่ยอมรับอำนาจศาลรัฐธรรมนูญมึงก็กบฏแต่ชัด
อืม จริงๆแล้วทำไม่ได้ ถ้าโดยหลักเกณฑ์กลไกปัจจุบันเนี่ย
ก็นี่ก็คือสิ่งที่มันท้าทายไง
ใน อืม
สิ่งที่เป็นตะกอนตกค้างเขาก็บอกไอ้พวกโง่ไง
ครับ <laughs> ฝ่ายยุทธศาสตร์เขาคิดไม่ออกเลยครับว่า
มันดันทุลังไง
อืม
มันเป็นตะกอนตกค้างต้องการที่จะสร้างคุณงามความดีโชว์เจ้านายมันทั้งเมืองนอก
อืม
เห็นไหมหน้าสลอนเลย
พยายามประจบเจ้านาย
ก็นี่คือโชว์ไงโชว์
โชว์